ข้อ 49 ครับ จากภาพแสดงอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงทั้งหมด หรือ gross photosynthesis rate และอัตราการหายใจ หรือ respiration rate ของพืชชนิดหนึ่ง เป็นดังกราฟนี้นะครับ ที่อุณหภูมิใดที่ทำให้พืชชนิดนี้ไม่มีการเจริญเติบโต แต่ยังคงมีชีวิตต่อไปได้เรื่อยๆกไก่ -10 องศาเซลเซียส ขอไข่ 0 องศาเซลเซียส คอควาย 30 องศาเซลเซียส งองู 50 องศาเซลเซียส และจอจาน 60 องศาเซลเซียส พิจารณากราฟนะครับ กราฟ รูปนี้ครับ แสดง gross photosynthetic rate นะครับ ส่วนกราฟอีกรูปหนึ่ง แสดง respiration rate หรืออัตราการหายใจ นี้โจทย์ถามว่าอุณหภูมิใดที่ทำให้พืชชนิดนี้ไม่มีการเจริญเติบโต แต่ยังคงมีชีวิตต่อไปได้เรื่อยๆ ถ้าโจทย์ถามอย่างนี้แสดงว่าเขากำลังถามหา จุดอุณหภูมิที่ทำให้อัตราการสังเคราะห์แสง เท่ากับอัตราการหายใจ เนื่องจากว่า ถ้าอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงเท่ากับอัตราการหายใจ พลังงานที่เกิดขึ้นจากการสังเคราะห์ด้วยแสง ก็จะนำไปใช้ในการหายใจทั้งหมด ซึ่งทำให้ พืชยังมีชีวิตต่อไปได้ แต่ว่าจะไม่มีพลังงานเหลือสำหรับไปใช้ในการเติบโต ก็เลยไม่มีการเติบโต แต่ยังคงดำเนินชีวิตต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเราต้องหาจุดที่อุณหภูมิที่ทำให้อัตราการสังเคราะห์แสงเท่ากับอัตราการหายใจ ถ้าพิจารณาจากกราฟ ก็คือ จุดนี้ใช่ไหมครับ ที่ อัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือกราฟสีน้ำเงิน เท่ากับอัตราการหายใจหรือกราฟสีแดง ดังนั้นเราลอง ไล่ลงมาดูแกน x แกน x คืออุณหภูมินะครับ เป็นหน่วยองศาเซลเซียส ไล่ลงมาจะพบว่า ตรงกับ อุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียสเป็นจุดที่ อัตราการสังเคราะห์ด้วยแสง ตัดกับก็คือเท่ากับอัตราการหายใจนั่นเอง ดังนั้น อุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียส จะทำให้พืชชนิดนี้ ไม่เติบโต แต่ยังคงมีชีวิตต่อไปได้ เพราะว่า อัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงเท่ากับอัตราการหายใจพอดีนะครับ